โอ้ทีมงานไปใส่กันเนาะครับนี่เนาะ สวัสดีครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับ
เออทีมงานไปใส่กันครับเนี่ย
สวัสดีครับ ต่อ ต่อครับ
แปลวต่อ
ครับผม
โอ้แน่นอนดีๆครับใช้อุปกรณ์ ครบเพลิง เอ๊มาทันดีๆครับ เอาเดี๋ยวพอกันผุดแล้วครับผม ไปเบิ่งห้างต่อกันมาห้างไงหรือห้างหน่อยสำไหนเนาะมือนี้มีสองห้าง เดี๋ยวเบิ่งทีมงานครับผมเนี่ย สั่งโลน้ำว่าไม่แล้วครับ
น้ำมันน้ำมันล่ะ
ไปครับแล้วเจอกัน เอาครับผม มาหอดมองจุดหมายแล้วครับผมสายครับสายไฟเบิ่งแล้วสั่งโล
เสียอยู่ กลับทาง
สายไฟเบิ่งห้างต่อดู
คนนะ
สายเห็นปะ
นะครับ
อ๋อนี่ครับผมนี่นี่ครับแต่ว่าเบิ่งอยู่ไกลเติบไปครับนี่ อาจจะหน่อยจังหน่อยไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกที่นึงครับผม ครับ นี่ครับพี่น้อง กำลังล้นเราแล้วครับผม นี่ครับ
นั่นแหละปลาหมูเลย
อ่า ก็ว่าเห็นแสงไฟว่าไรครับ เดี๋ยวแม่ที่เล็ดลอดได้สิบินมาหา โอ้เต็มมะยะครับพี่น้องเป็นไงครับ
ที่ว่าเสียง
เนี่ย เต็มเต็มเนี่ยครับผมนี่เต็มเต็มเนี่ยครับนี่เบ้ยแม่นั่งเต็มเลยครับผม
เดี๋ยวค่อยจุ่มน้ำมันใหม่กัน
เป็นไงครับ เนี่ยเป็นได ได้การพี่น้องได้แกงเส้นน้ำไม่สมแล้ว ได้ขวแล้วพี่น้อง นี่ครับ เต็มเต็มครับพี่น้องคุณเฮียจะได้ทั้งในอีกใส่กระสอบไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับผมพี่น้องไปตามไปครับผม อ่ะครับผม ทีมงานได้ประจำที่แล้วครับผม ผู้ยุงทึ่งก็ขึ้นไปถึงแล้วครับ อ่าเดี๋ยวจะทำการย่อนเชือกลงมาเพื่อเอาอุปกรณ์ขึ้นไปครับผมพี่น้อง เอาข้างบนเปิดไฟแล้วครับ พร้อมจะทำการ จุดเอาต่อแล้วครับผมเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกันเลย
จับมันเนี่ยหลายอย่างมันหลุดมือดิกี่ตัวเนี่ย
ขึ้นไปผู้เดียวครับนี่ครับ
หลุดมือ
ขึ้นไปผู้เดียวจุดไฟแล้วครับ
ใส่ทุกใส่ทุกขาเวลาใส่ทุกขาไว้
นี่ครับ จุดไฟแล้ว เอา
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวเอาไปใส่ห้างต่อบาทเลย
ไก่พวกมันเลย แล้วตื่นมันมีกินเนาะ
นี่ครับห้างต่อ ล้นแล้วครับ
อืมกลัว
ห้างนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม บักใหญ่เลยครับใหญ่ก่อนเมื่อกี้ร้ายนะครับผม ขนาดนี้จะอยู่ประมาณถังสิบลิตรนะครับถังน้ำนะครับเนาะ ถังน้ำ ถังน้ำกินเท่านี้นะครับ นี่ครับ ไฟย่อยหยาดหยาดลงมาครับผม วิธีการล่นนี่คือคือเราต้องล่นทางเขามันนะครับ มันจะมีทางเขาทางออกอยู่ทางเดียวเนาะ เราต้องล่นทางเขามันก่อนนะครับผมอ่า ขณะไปล่นผิดทางเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันสิเป็นอันตรายต่อผู้ที่ขึ้นไปเอานะครับ ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับ
แต่ว่ามันย่อยให้เจ้าของเนี่ยคือจะสม
กดล่นไปเรื่อยๆครับผมเบิ่งครับผมเบิ่งอาการอ้าว น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวจังหน่อยทำการตัดลงมาครับพี่น้องนี่เปิดไฟแล้วในการครับแบบนี้
ทีเดียวลงมาเลย ทีเดียวลงมาเลย
นี่ครับมือเพชรขาด <laughs> ขันมันผมขึ้นมาได้ครับผมสูงแห้งครับเบื้องต้นไม้ครับผม สูงแห้งครับ
นี่นะมันยางยังไง
พี่ครับ ทีมงานอยู่ข้างล่างสูงคักครับผม ประมาณสิบสิบห้าเมตรได้ครับ นี่ครับ พุ่น ต่อก็จะสูงขึ้นไปอีกประมาณ สามเมตรครับผม ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียวเอาจะได้เอาใจช่วยครับผมได้กินแทนแน่นอนครับ เน้นเรื่องความปลอดภัยก่อนครับผม อีกคนนึงก็ล่อ หลับอยู่ข้างล่างโอ้ค่อนข้างสูงเลยครับพี่น้อง ข้างบนเลื่อยแล้วครับ อืมขาดแล้วครับ
มึงเร็ว
ขาดแล้ว
พอพอไป
ตก
เดี๋ยวถอยไปเดี๋ยว
โอ้ยั่งครับ
พวกพวก
<laughs> เห็นไฟตกลงมา
กระสอบครับเอากระสอบครับเดี๋ยวนะ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระสอบครับเอากระสอบครับเห็นไหมครับนะครับมาแล้ว
ไปดึงไปดึงถึงไว้หนึ่ง ให้มันจับโยนลงมาไป
ไปย่างเข้าไปย่างเข้าไป
เออ ดึงถึงไว้เนี่ยเนี่ยต้องต้องไฟมันถึง
พื้อออกเลยพื้อออกเลย
แต่ว่าดึงถึงไว้เนี่ยแต่ว่ามันโยนลงมาเอาเนี่ยมึงเนาะห้าเป่า
อ๋อย้อนเสือกอ๋อแล้วย้อนอ๋อแล้วย้อนเสือกย้อนเสือกอ้าวโอเคครับผม
มันฆ่า
ปลอดภัยแล้วครับ
ของมัด
เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ครับผม
โอ้ยคุณว่าจะ คุณว่าจะมันขาดง่าย
เปิดไฟใส่โล
เปิดไฟใส่จ้าครับ
เห็นหง
เปิดไฟใส่กระสอบ
นี่ครับย้อนลงมาครับ นี่ครับผม ติดไฟให้คนตุยๆลงมา
ลงไปอีกถือตะวัด
โอเค ครับผมนี่ครับ แรงต่อแบบปลอดภัยครับผมแต่ระวังแม่นะระวังแม่นะ
หักงาออกลูก
แม่มันยังบ่ตายเบิดเลยนะ
ต้องหักงานแล้วกระสอบสูบ
หักงาสูบเลย
สูบเลยสูบเลย
นี่หักงาออกสูบสูบเลย
อันตรายครับพี่น้องเพราะว่าแม่ตัวยังไม่ตายเบิดครับผม
สูบสูบ
สูบลงไปสูบลงไป
โอ้ยไง
มันใหญ่แห้งบ่ บ่ได้บ่ได้สูบบ่ได้ลงบ่ได้อุ้ย
นี่
โหกันแท้
อ่ะนี่มันกับพอสูบได้เลยนะกลัว
บ่บ่บ่
ไม่รู้มือดิ
เรื่องนะ
เอาสร้างสร้างสร้างพอรีบรี
บ่บ่บ่
เออตัดออกตัด
มีคนอยู่ทางนี้บ่นี่
บ่บ่ทิ้งเลย
ทิ้งลงเลยทิ้งเลยอัดเออบ่มีบ่มี
อ่าเบิ่งครับ
อันนั้นไปเก็บนั่น
สายใส่ห้างมันเลย
บ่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 
บ่แม่มันแหละ
แม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวถือไปเลยได้ค่อยเขาเฝ้าเอากระสอบใส่ ค่อยๆเอาใส่ เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ง
โอ้อันตรายครับอันตรายครับอันตราย
ดับไฟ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 
แม่น
อันตรายครับอันตราย
ตัดกิ่งมันออกก่อนโลมันก็สิใส่สอบ
อันตรายครับเพราะว่า
กิ่งก่อน
แม่เขายังบินอยู่ครับ
นี่กิ่ง
มันล้นบ่เบิด
นี่รุ่นมาเปิดครับ ค่อนข้างอันตรายครับ
กิ่งมันออกก่อนไหนนี่เขาจะเข้ากระสอบได้ เข้ากระสอบบ่ได้เนี่ย
นี่ครับอือ
อืมเดี๋ยวปิดไฟปิดไฟเลย
แม่อุ้ยแม่มันอยู่ในหันแม่มันอยู่ในไฟ
อือ อือนั่นว่าปะ
เบาเบาเบา
กูแล้ว เล่นกูแล้ว มาหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นกูแล้ว
หนึ่ง
แม่นึง
แม่แม่มันอยู่ในไฟหน้าไฟ
ตีตี ตีกระสอบขึ้นที่ละ
โอ้มืดครับพี่น้องมืด
อืม
เอาเปิดไฟ
เรื่องหาก่อน
เปิดแล้วนี่
เปิดไฟดูโอ้ครับพี่น้อง
นี่
เมื่อกี้นี่เปิดไฟเลยหนึ่งเปิดไฟเลย
เปิดไฟ แกเชือกออกจากง่าไม้ให้แน่หน่อย เอาสิ
มามา
มึง
โอเค
บีบีบีไว้
โอ้อันตรายครับอันตราย
อืมได้ครับแม่นึง
ใส่ละ ใส่ลงดู นั่นเอากูแล้ว
นั่นนั่นนั่น
โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง ผมระวังสุดๆเลยปิดไฟปิดไฟ
ปีปีปีเลย
จะเปิดไฟยังวะ
โอเคโดนไปแล้วครับหนึ่งดอก
พวกนี้ห้ามเปิดไฟ
เอาครับพี่น้องมาเบิ่งครับผม นี่ครับหลังจากได้มาหั่งไงครับพี่น้อง โอ้สุดยอดครับฝีมือแท้ครับผม นี่ครับห้างหน่อยที่ไปเอาก้อนหมู ได้มันสองขีดกว่าๆนี่ครับ
นี่เรามองมันว่าแตก
ตัวตัวตัวนี้ถามว่าอุ้ยตัวนี้ยังดิ้นอยู่นะเห็นบ่ล่ะ
เฮ้ย
เอาน้ำตาลใส่หม้อมา
แต่ยังขยับอยู่นะ ระวังเนอะระวังเนอะ
โอ้มันบินอยู่
ตัวต่อตัวนี้ก็สามารถเอาแมนไปกินได้เลยครับ
อย่ามาด้วย
มันบินอยู่พ่อใหญ่เห็นบ่นั่น
เนาะ อ่า
เฮ้ยโหเลย
ระวังระวังครับผมระวัง
อ๋อนั่น
นั่นเด็น่ะ
โอเคครับผม
หาบ่ไปอีก
เอาเอาไม้ก่อนวะ
มาแกะกันครับวันนี้ครับ
ดูโห
แม่ดำมันใส่เรื่องแม่
พูดแม่
คึกคัก
ดำมันใส่
ดำมันของดีเลย
กันเลยทีเดียวครับผม แกะห้างต่อครับพี่น้อง เวลานี้ก็ประมาณ ดึกจะหน่อยประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มครับผมไปเอาต่อมาเลย สุดยอดดีครับ นี่ครับส่วนที่แกะแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่เที่ยวดู ดู
อีกส่วนหนึ่งก็เดี๋ยวรอไปหนึ่งไม้ครับผม
นี่เที่ยวออกเรื่องเอา
โอเค
เอาเอา